การที่จะชนะการเลือกตั้งได้เนี่ยจะต้องได้รับคะแนนเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงนะครับจากทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด เสียงครับและแน่นอนฮะคะแนนเสียงสำคัญจะมาจากนี่เลยฮะ เสียงของผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจ แล้วก็คะแนนเสียงจากรัฐสมรภูมิหรือที่เราเรียกกันว่า swing state ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด รัฐด้วยกันนะครับผมซึ่งใน เจ็ด รัฐเนี่ยนะครับผู้ชมไม่ว่าจะเป็น แอริโซนา จอร์เจีย มิชิแกนนะครับ เนวาดา นอร์ทแคโรไลนานะครับ เพนซิลเวเนีย และวิสคอนซิน เจ็ดรัฐนี้สำคัญอย่างไร เจ็ดรัฐนี้เนี่ยจะมีคะแนนเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งรวมกันมากถึง เก้าสิบสาม เสียงนะฮะ อย่างจอร์เจียฮะคุณผู้ชมฮะเป็นคณะที่มีผู้เลือกตั้งมากถึง สิบหก เสียง ถือเป็นว่ารัฐสมรภูมิแรกหรือว่า สวิงสเตต แรกนะฮะที่จะปิดคูหาและเริ่มนับคะแนนเลือกตั้งก็คือตอนนี้ฮะหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาสหรัฐหรือคือคือตอนนี้ฮะเจ็ดโมงเช้าเนี่ยจอร์เจียจะเริ่มนับคะแนนแล้วนะครับซึ่งเอาเฉพาะจอร์เจียก่อนละกันจอร์เจียเนี่ยเป็นรัฐที่ทรัมป์เนี่ยเคยคว้าชัยชนะในรัฐจอร์เจียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะก่อนที่จะพ่ายแพ้ต่อโจไบเดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าถามว่าทำไมเช้านี้เนี่ย โมโนข่าวเช้าแล้วก็รวมทั้งสื่อต่างๆวันนี้แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขาจับตามองเรื่องนี้เพราะว่าเนี่ยฮะการนับคะแนนเนี่ยมันเริ่มละตอนนี้เอาละฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องการนับคะแนนเดี๋ยวเราขออนุญาตย้อนไปก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่า บรรยากาศการหาเสียงแล้วก็ผลโพลต่างๆเนี่ยนะฮะในวันสุดท้ายก่อนที่มีการเลือกตั้งที่สหรัฐเนี่ยนะฮะเป็นอย่างไรโพลส่วนใหญ่คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ก็คุยกับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์จำได้ไหมฮะอาจารย์สมชายยังบอกเลยคุณผู้ชมหรือว่าใครที่ตามการเมืองสหรัฐก็จะเห็นว่าผลโพลรอบนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์และกัมลาแฮร์ริสคะแนนนิยมเนี่ยสูสีคู่คี่กันมากเป็นประวัติการณ์จนไม่แน่ใจฮะว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะกันแรกด้วยนะฮะและอย่างที่บอกไปฮะเจ็ดรัฐสมรภูมิหรือว่าสวิงสเตทแต่ละรัฐคะแนนมันฉิวเฉียดกันมากเลยเนื่องจากว่าคะแนนนิยมของทั้งคู่เนี่ยยังสูสีกันมากนะฮะทีนี้เราย้อนไปดูสักนิดหนึ่งสำหรับกัมลาแฮร์ริสครับเมื่อก่อนที่จะมีการเริ่มลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะฮะย้อนไปฮะการหาเสียงวันสุดท้ายเต็มวันเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยในรัฐเพนซิลเวเนียครับก็มีการจัดการหาเสียงทั้งหมดห้าเวทีเริ่มต้นในเมืองสแกรตันนะครับขณะเดียวกันฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการหาเสียงในสามรัฐที่เริ่มต้นในรัฐแคโรไลนาแล้วก็ปิดท้ายการหาเสียงในรัฐมิชิแกนโดยในการหาเสียงวันสุดท้ายกัมลาแฮร์ริสเองก็พยายามโน้มน้าวครับให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่า voter เนี่ยเชื่อว่าเธอเนี่ยจะช่วยลดภาระค่าครองชีพนะครับก็คือเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดหลังจากที่สหรัฐนั้นต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อติดต่อกันมานานหลายปีนะครับนอกจากนี้เธอเองก็พาดพิงไปถึงโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าเป็นคนอันตรายแล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแล้วก็เรียกร้องให้ชาวอเมริกันเนี่ยนะครับเลิกใช้แนวทางที่สร้างความแตกแยกทางการเมืองของโดนัลด์ทรัมป์ขณะเดียวกันครับทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับก็ปราศัยนะครับว่ากัมลาแฮร์ริสครับในฐานะรองประธานาธิบดีต้องรับผิดชอบต่อราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ผู้อพยพเมืองที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่งตัวโดนัลด์ทรัมป์เองก็บอกว่าเนี่ยแหละฮะ เป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของประเทศขณะเดียวกันครับที่ผ่านมาการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันก็ต้องบอกว่าในช่วงหลายปีหลังเนี่ยถือว่าสูสีมากขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผู้ชนะเนี่ยจะได้คะแนนโหวตในรัฐสำคัญนะฮะหรือว่าสวิงสเตทนี่แหละมากกว่าคู่แข่งเนี่ยนะฮะเพียงแค่หลักหมื่นเสียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมและก็คาดว่าในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปฮะว่าเจ็ดรัฐสวิงสเตทถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งที่มีความสำคัญนะฮะอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับซึ่งแน่นอนฮะถ้า ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้นะฮะถ้ากมลาแฮร์ริสเธอชนะเธอจะสร้างประวัติศาสตร์ฮะก็คือการเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐเพราะว่าอย่างประเทศไทยเรามีนายกรัฐมนตรีหญิงแล้วถูกไหมฮะหลายประเทศในโลกเนี่ยมีผู้นำผู้หญิงแล้วแต่สหรัฐอเมริกาซึ่งในปัจจุบันเรายังถือว่าเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกยังไม่เคยมีประธานาธิบดีผู้หญิงเลยก่อนหน้านี้ฮิลลารีคลินตันก็เคยลงสมัครในตำแหน่งนี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะฮะถ้าใครเป็นคนที่ตามการเมืองสหรัฐฮิลลารีคลินตันซึ่งเคยเป็นอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งเพราะว่าบิลคลินตันสามีของเธอเป็นเคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ฮิลลารีคลินตันยังทำไม่ได้นะฮะครั้งนี้ถ้ากมลาแฮร์ริสเธอสามารถที่จะคว้าประวัติศาสตร์ก็คือว่าสามารถจะเป็นผู้ชนะเธอจะเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐฮะแล้วก็เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียคนแรกรวมทั้งเป็นผู้หญิงผิวสีคนแรกด้วยที่ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคือเรียกว่าเป็นการสร้างบริษัทหน้าใหม่เลยแต่แน่นอนฮะกลับมาที่โดนัลด์ทรัมป์เรารู้อยู่แล้วโดนัลด์ทรัมป์เคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐถ้าครั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแน่นอนฮะเขาก็จะสร้างบริษัทเช่นกันแน่นอนนะเป็นคนที่สองในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาฮะที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสองสมัยแต่ว่าไม่ต่อเนื่องกันฮะต่อจากนายโกรเวอร์คลิฟแลนด์ด้วยนะครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเมื่อกี้นี้ผมอธิบายไปแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับ รัฐที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรัฐสวิงสเตทก็คือจอร์เจียเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสถานที่ลงคะแนนแห่งแรกเนี่ยจะปิดหีบในเวลา สิบแปดนาฬิกาในเย็นวันอังคารก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะตามเวลาอีสเทิร์นของสหรัฐหรือ หกโมงเช้าวันพุธตามเวลาในประเทศไทยส่วนสถานที่ลงคะแนนสุดท้ายนะครับก็จะปิดหีบในเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันพุธตามเวลาอีสเทิร์นหรือถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือ สิบสามนาฬิกานะครับของวันพุธตามเวลาในประเทศไทยก็คือช่วงบ่ายโมงวันนี้ด้วยนะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะหลายคนบอกว่าเอ๊ะอย่างประเทศไทยเราเนี่ยกว่าจะนับผลการเลือกตั้งถ้าเราเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่พรรคประชาชนเนี่ยได้ที่หนึ่งและพรรคเพื่อไทยได้ที่สองเนี่ยการนับคะแนนคุณผู้ชมกว่าจะทราบเนี่ยเอาจริงๆฮะก็โอ้โหจะห้าโมงเย็นจำได้ว่าการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วอย่างประเทศไทยเราเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งนะฮะนั่นก็ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงเหมือนกันถูกไหมฮะหรือว่าเอาจริงๆก็คือเช้าวันจันทร์เนี่ยแหละถึงแทบจะเรียกว่ารู้ผลอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอย่างไม่เป็นทางการขออภัยตามปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะสหรัฐเองฮะเมื่อมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยก็จะมีการประกาศชื่อผู้ชนะในคืนวันที่ทำการเลือกตั้งนะครับแต่ว่ามันเคยมีเหตุฮะคุณผู้ชมฮะในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็เกิดเหตุขัดข้องนะฮะจนต้องมีการขยายเวลาการนับคะแนนออกไปอีก สองถึงสาม วันด้วยกันด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาหลังการเลือกตั้งหรือที่เรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะฮะก่อนที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะลงตำแหน่งนะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะใช้แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงวางแผนกับประเทศสำหรับการรับตำแหน่งที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยไม่ว่าจะเป็นกัมลาแฮร์ริสหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์ถ้าหากว่าชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้นะครับก็คาดว่าพิธีสาบานตนครอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีคนใหม่จะมีขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้านะครับซึ่งจะจัดขึ้นบนชั้นบันไดของอาคารรัฐสภานะครับในกรุงวอชิงตันนะครับผม